เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่ทำเอาแฟนคลับของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปลื้มกันทั้งไทม์ไลน์เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอสุดพิเศษ ผ่านเพจส่วนตัวในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมข้อความสุดชื่นใจว่า ขายที่นาที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สิบห้าทับสิบทับสองพันยี่สิบห้า เซ็นโอนกรรมสิทธิ์ ส่งมอบให้เจ้าของใหม่เรียบร้อยจ้า ที่ดินสวยๆจากพยาบาลฟินแลนด์ โดยในโพสต์นั้น บิ๊กได้ปรากฏตัวพร้อมเจ้าของที่ดินคนใหม่ ซึ่งเป็นแฟนคลับตัวยงที่ติดตามผลงานของเขามานาน เธอเผยอย่างจริงใจว่า ติดตามมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่ได้อยู่ไทย อยู่ที่ออสเตรเลีย เห็นจากไลฟ์สด พอเห็นแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และรอยยิ้มของทั้งสองฝ่าย ซึ่งหลังจากเซ็นเอกสารเสร็จสิ้น บิ๊กก็ได้กล่าวด้วยน้ำเสียงภูมิใจว่า ขายที่นาที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สิบห้าทับสิบทับสองพันยี่สิบห้า คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลายเป็นไวรัลทันที เพราะนอกจากสะท้อนถึงความขยันและตั้งใจในการทำงานแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงพลังของโซเชียลที่เชื่อมโยงคนจากต่างประเทศ ให้กลายมาเป็นลูกค้าจริงๆ ได้อย่างน่าประทับใจ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ไม่นานช่องคอมเมนต์ก็ถูกแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม บางคนถึงกับบอกว่าเห็นแล้วภูมิใจแทน ขณะที่หลายคนก็ร่วมส่งกำลังใจให้บิ๊กประสบความสำเร็จในทุกเส้นทาง ตัวอย่างคอมเมนต์จากแฟนคลับมีดังนี้ ยินดีกับเจ้าของคนใหม่ค่ะ ยินดีด้วยค่ะบอส ขอให้ขายง่าย ขายคล่องทุกผืน ทุกที่นะ ผู้ใหญ่บ้าน ยินดีด้วยนะครับบอสบิ๊กส่งมอบเจ้าของใหม่ ขายเลยค่ะโฉนดเป็นชื่อเรา ขายได้หมด ยินดีด้วยจ้า ถูกต้องจ้า ขายเลยจ้า ไม่ต้องเหลืออะไรไว้เลยจ้า เงินเข้ากระเป๋าแต่เช้าเลย ปังมาก ยินดีด้วยจ้า ขอให้สำเร็จไปด้วยดี ขอให้ขายที่ในยโสธรได้ทุกผืนจ้า ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีใจกับบอสบิ๊กที่ขายที่นาได้ตั้งแต่เช้า เงินเข้ากระเป๋าแต่วัน พร้อมอวยพรให้กิจการของเจ้าตัวเติบโตอย่างต่อเนื่อง บอสบิ๊กถือเป็นหนึ่งในคนดังบนโซเชียลที่โดดเด่นเรื่องความขยันและสู้ชีวิต จากเดิมที่มีชื่อเสียงในฐานะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งเป็นฉายาที่แฟนคลับตั้งให้ เพราะเจ้าตัวเคยใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนก่อนกลับมาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดในจังหวัดยโสธร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาได้ใช้สื่อโซเชียลสร้างคอนเทนต์แนวไลฟ์สดขายของ ประกาศขายที่ดิน รวมถึงแชร์ประสบการณ์ชีวิตต่างแดน จนมียอดผู้ติดตามหลักแสน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน กล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ การขายที่นาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงดีลธุรกิจธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามที่ผลิดอกออกผล หลังเจ้าตัวทุ่มเทแรงกายแรงใจมายาวนาน ในขณะที่แฟนคลับจำนวนมากร่วมยินดี ก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนกล่าวชื่นชมในความเป็นมืออาชีพของบิ๊ก โดยมองว่าเขาเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ใช้พลังโซเชียลให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ บางความคิดเห็นระบุว่า ดูจากไลฟ์เขามานาน เห็นพัฒนาการเรื่อยๆ ภูมิใจแทนจริงๆ ไม่ใช่แค่ขายที่ได้ แต่ขายด้วยน้ำใจและความจริงใจ คนที่ทำจริงไม่ต้องพูดเยอะ ความสำเร็จจะพูดแทนเอง เสียงสะท้อนเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่า ความจริงใจคือกุญแจสำคัญที่ทำให้บิ๊กได้รับความรักจากแฟนๆทั่วประเทศ ก่อนจบคลิป บิ๊กยังได้พูดทิ้งท้ายด้วยรอยยิ้มว่า เดี๋ยวเหลือรอบที่ สาม ก็เป็นบ้านนะครับ ทำเอาหลายคนคาดเดาว่า โปรเจกต์ต่อไปอาจเป็นการขายบ้านที่ยโสธร ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆ ได้เห็นอีก เรื่องราวของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งการลงมือทำ ความขยัน และความจริงใจที่ส่งต่อถึงผู้ติดตามอย่างแท้จริง จากคนธรรมดาสู่เจ้าของโปรเจกต์ขายที่ดิน ที่ได้รับความสนใจทั่วโลกออนไลน์ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามข่าว และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนะครับ
คุณแม่ต้องสู้อันนี้คุณแม่อยู่ออสเตรเลียเนาะ
อยู่ออสเตรเลียค่ะ
เดี๋ยวผมไปวันที่ผมไปเดือนมิถุนาเจอกันอีก
เมลเบิร์นค่ะเมลเบิร์นเจอกันที่เมลเบิร์นค่ะ
เมลเบิร์น โอเคนะครับ ขายแล้วนะครับ ผมปูดังปิดยอดแล้วที่นาปิดยอดแล้ว เดี๋ยวเหลืออีกรอบที่สามก็เป็นบ้านนะครับ